สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่ที่สยามไอบีเทพารักษ์ค่ะ แล้ววันนี้ป้าแมวก็จะพามาดู Yamaha Yamaha ปี สองพันสิบเก้า Yamaha Freego Freego Go ฟรีนะคะ แต่ไม่ใช่ให้ฟรีนะคะ ต้องซื้อค่ะ แต่ยี่ห้อก็เป็น Freego Freego นะคะ Freego นะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ยามาฮ่าอยู่นี่นะคะ นี่ ดูยามาฮ่าดูตรงนี้ก่อนเลย ดูหน้า ดูด้านหน้าก่อน ไฟด้านหน้า นี่ไฟหน้านี่นะคะ ไฟหน้า ไฟหน้าแล้วก็ อันนี้ไฟ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ป้าดูก่อน ไฟหน้าไฟ ไฟ ไฟเลี้ยวเนาะ นี่ไฟเลี้ยวใช่เปล่า เออ เป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าเนี่ย แอล อี ดี เอาแล้วตัวไล่ตรงมานี่ อันสีเหลืองๆนี่มันต้องเป็นไฟเลี้ยวสิ ใช่แล้วแหละ ไฟเลี้ยวอยู่นี่นี่ นี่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  ซ้ายขวานะคะ เป็นสีเหลืองมันต้องเป็นไฟแหละ ไฟเลี้ยวแหละ แล้วนี่บังโคลนหน้า บังโคลนข้างหน้าเป็นสี สีบรอนซ์เงินนะคะ สีตัวรถนี่จะเป็นสี สีขาว ขาว ขาวแอปเบลเลยอ่ะ เป็น เป็นไงขาวแอปเบล ป้าก็พูดไปเรื่อยเปื่อย มันแอปเบล แต่มัน มันขาว ขาว ขาวบริสุทธิ์ไง เขาก็เรียกขาวเนี่ย แล้วนี่เนี่ยนี่บังโคลนหน้าเป็น เอ่อ สีบรอนซ์ สีบรอนซ์เงิน บรอนซ์เงิน ส่วนล้อนี่ ล้อนี่นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ล้อแม็ก ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ด้านหลังดำนะคะ อืม แล้วก็นี่ เอ้ย นี่ นี่ ฟรีโกอยู่นี่เนาะ นี่ ฟรีโก ฟรีโก ออกสำเนียงภาษาฝรั่งก็ฟรีโก ใช่ป่ะ แต่มันไม่ฟรีนะคะ มันไม่ฟรี นี่มาดูตรงนี้ นี่นี่นี่สีบรอนซ์เงิน ตรงนี้ที่เหยียบเท้าก็จะเป็นสี สีดำหนึบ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 นะคะ แล้วก็ไอ้ขี้นก <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เขาไม่ใช่แต่งมาใหม่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้แต่งมาใหม่ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติเลย อันนี้ที่พักเท้าของคนนี่ นี่พักเท้า อันนี้จะเป็น อันนี้ขา ขา ขาตั้งคู่นี่ นี่ นี่ขาตั้งคู่อยู่นี่ ไหนๆเห็นแล้วก็ดูเลย นี่ และอันนี้นะครับ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ เออ วัน เออ คันนี้จะลำไส้เล็กจะไม่เห็นนะคะ เห็นแต่ลำไส้ใหญ่ก็คือท่อไอเสียแหละนะคะ เป็นสีดำ สีดำแล้วก็ใช้จะใส่ เป็นสีดำประกบอีกที เป็นลูกศรงามเชียเท่เชียนะคะ ยางเขาก็เออ ปีนี้ทำไมยางเขามันมีขนด้วยเนาะ อืม ยางเขามีขนด้วย ฟรีโกนี่นะคะ และแล้วรุ่นนี้คันนี้มีหงายเงิบนะคะ มีหงายเงิบเป็นสีดำเงา แต่ป้าไม่พึ่งแล้ว ป้าไม่สนแล้ว ป้ามีปีชายหนุ่มรูปหล่อเป็นการหงายเงิบให้แล้วแหละ โอบเอานี่ แล้วนี่ไฟท้าย ไฟท้ายนี่สีแดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลยนี่เหลืองเหลืองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะนี่นะคะไฟทับทิม แดงทับทิมเลยนี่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  นี่โอ้โหเห็นไหมล่ะ ดูบังโกลด้านท้ายเขาเห็นไหม เห็นไหม เออ ป้าบอกแล้วเหมือน ต่างดาวต่างดาวเอ้ยไม่ใช่ต่างดาวต่างดาว <laughs> เดี๋ยวป้าโดนลุมต่างดาวมนุษย์ต่างดาวโชคนี่นะคะ โชค ดูโชคอยู่นี่โชคโชคโชคอันนี้ก็ไอ้กองอากาศ กองอากาศอันนี้เป็นสายพานเนาะ สายพานสายพานอันนี้ อ๋อนี่ นี่นี่เห็นไหมคะนี่นี่นี่ป้าหมุนออกมา สตาร์ทนี่นะคะอืมนี่ เออทำไมเขามาอยู่ตรงนี้อ่ะ งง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  นี่ฟรีโกนี่พักเท้านี่ขาตั้งเดียว มีทั้งเดียวทั้งคู่เลย ไล่ลงมาตรงนี้ โชคหลังนี่มีอันเดียวนะคะ สีดำนี่แล้วมีกำไลของของนะคะมีมีอันเดียวนะคะข้างหลังโชคนี่นะคะตัวรถเนี่ยเขาจะเป็นสีขาว ขาวแล้วก็ส่วนเบาะเนี่ยเนี่ยส่วนเบาะตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะเขาตัดเป็นเป็นดำเชียบเข้ามาอย่างนี้เนี่ยเป็นร่องเล่นเล่นเล่นไอ้นู่นนะเล่นเล่นระดับด้วยนะ ซึบขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะแล้วก็เล่นระดับเห็นไหม เล่นระดับเขาทำเหมือนเออเขาสีมันตัดกันแล้วดูเด่นมากเลย เด่นเด่นนะเด่นเป็นสง่าเลยเด่นมากเด่นให้แบบไฮโซไม่รู้ป้าใช้คำว่าเด่นแบบไฮโซเลยแหละเนาะดำตัดขาวขาวตัดดำ มันขึ้นกันดีมากเลยแหละ แล้วเบาะนี่นี่นี่ นี่เขาเป็นเบาะตอนเดียวอย่าเอานั่งแบบสบายเลยป้าขอบอก นั่งสบายนะ แล้วก็เดี๋ยวนะป้าจะเปิดให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไล่ขึ้นมานะเดี๋ยวนะป้าจะเปิดเอ่อกดปุ่มเปิดเปิดท้ายกดนี่แป๊กอ่าเสียงดังแป๊กคือเด้งขึ้นแล้วพอเด้งปุ๊บป้าก็บั๊บนี่ เป็นไงล่ะคะ เป็นไงล่ะคะนี่ นี่ ใหญ่เดี๋ยวอันนี้มันเป็นไอ้ไอ้นี่ไงกระจกกระจกกระจกเขาอยู่นี่นะ อันนี้ก็นี่เห็นไหมเครื่องมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปหยิบของเขา เครื่องมือของเขา นะคะ ใหญ่ไหม ใหญ่แหละโอเคมีหมูหันอยู่ก็จะเอาหมูหันใส่นี่แหละมีหมูหันมีน้ำจิ้มมีอะไรเสร็จสับได้แล้วอืมโอ้ เดี๋ยวป้าขอห้อยกระเป๋าหมากกระเป๋าแดงป้าก่อนนะมันมีที่ห้อยเห็นไหมเนี่ยโอ้เมื่อกี้ตอนกดไอ้นั่นก็ไม่เห็นเนาะ ตาเนาะเออนี่ไงเดี๋ยว นี่อ๋อนี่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 นะคะนี่นี่นี่มีที่ชาร์จแบตชาร์จไฟอยู่นี่เห็นไหม นะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะกดไอ้นี่ กดอันนี้เปิดเปิดน้ำมันนี่นะ กดตัวนี้แป๊ก ฝาน้ำมันเด้งขึ้นมาละเห็นไหมเออเดี๋ยวนี้ อะไรอะไรก็แบบ สบายสบายเนาะไม่ต้องมางัดลึกเนี่ยป้าชอบเล่นมันสนุกดีเติมสำหรับเติมน้ำมันโดยเฉพาะนะคะ ห้ามเติมหมากนะไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำหมงน้ำหมากไม่ใช่ไม่ใช่นะคะต้องเติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะ ห้ามห้ามเทเทน้ำหมงน้ำหมากลงก็แล้วกันเนาะ เออ ป้าก็พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเนาะแล้วมาดูตรงนี้เลยอันนี้ก็เป็นเบรกหลังล่ะปลายแฮนด์ก็สีเดียวกันกับแฮนด์นะคะ อืมอันนี้ก็ไฟนี่ สูงต่ำดำขาวอยู่นี่เนาะ นี่อันนี้ก็ไฟนี่เลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้แต่เป็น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 อยู่นี่เนาะ นะคะ มาดูนี่ โอ้ยดู เขาโล้นลาบเลียดมาดีเกินเนาะหน้าปัดหน้าจอ อันเนี้ย มาแบบหน้าผากเถิกมาเชียว เนาะหัวล้านมาเลยเนี่ยเออแต่เนียนเชียวเนียนเนียนเนียนเขา เขาหล่อแบบหล่อแบบผู้ดีนะคะเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี่ยหล่อมาเอาป้าเรียกเขาว่าเขาหล่อนะ หล่อแบบผู้ดีหล่อแบบเนียนเนียนเนียบเนียบเห็นไหมล่ะใช่ไหม เออหัวโล้นหัวล้านนะป้าเรียกหัวโล้นหัวล้านไปเลยดีอ่ะ แล้วตรงนี้นะ อันนี้นะคะเวลาเดี๋ยวป้าดูก่อน อ๋ออันนี้เสียบกระจกนะนี่เสียบกระจกซ้ายขวา อันนี้เวลานี่เปิด เปิดอันนี้ off เขียนว่า off ปิดนะคะเวลาจะเปิดก็เปิดงี้เปิดเครื่องเนาะอันนี้สตาร์ท สตาร์ทอยู่นี่ นะอันนี้ก็คันเร่งอันนี้คันคันเร่งนี่นะคันเร่งอันนี้ก็เบรก อันนี้ก็เบรกหลังล่ะ คันเร่งเบรกหลังนี่นะ เออป้าไม่เอาไงเงิบป้าจะจะโอบคนที่พาหนุ่มๆที่พาป้าขับพาป้าไปนู่นมานี่นะป้าจะโอบเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก หนุ่มวินค่ะวินมอเตอร์ไซค์อย่าคิดอะไรมากเนาะ แหมคิดลึกกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคิดว่าป้านี่แก่แล้วยังจะมีหนุ่มโหถ้ามีจริงๆล่ะฮะ ถ้ามีจริงๆล่ะไม่บอกหรอกโอเคอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยไม่บอกหรอก